เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Season Studio เช่นเคยครับ วันนี้เราก็อยู่กับ ยี่สิบ อันดับเกมแนวยิงปืนครับ น่าเล่นในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ทุกเกมที่ผมคัดเลือกเอาไว้ในคลิปนี้ล้วนเป็นเกมที่เปิดบริการฟรีกันทั้งสิ้นนะ เกมไหนเสียเงินเราจะไม่เอามารวมครับ ดูกันแบบยาวๆทั้งหมด ยี่สิบ อันดับเกมกันไปเลย ใครที่กำลังตามหาเกมเอาไว้เล่นในช่วงหยุดยาวแบบนี้ครับ ก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้ครับ ส่วนจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจและก็เปิดให้เล่นฟรีกันบ้าง ก่อนจะไปรับชมครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เรามาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับ กับเกม The Finals ถ้าหากว่าใครอยากได้เกมฟรีแนว shooter สุดเฟี้ยวแล้วก็ต้องมาลองแนะนำเกมนี้กันดูเสียหน่อยครับ ความพิเศษของตัวเกมนั้นคือเขาจับผู้เล่นทีมละสามคนครับ เข้าสู่สนามแข่งขันเสมือนจริง ที่มีลักษณะของเกมชิงรางวัลครับ ผู้เล่นแต่ละทีมนั้นต้องทำภารกิจให้สำเร็จเพื่อคว้าชัยชนะออกไป ตัวเกมจะมาสไตล์แบบ Tactical เอ พี เอส เน้นการเล่นเป็นทีมครับ ใครที่เคยเล่นพวกเกม Battlefield มาก่อนเนี่ยก็คงปรับตัวกันได้ไม่ยากเย็นนัก โดยรวมแล้วแอดชอบเลยครับ กราฟิกสวยแบบ Next Gen ระเบิดตึกพังสิ่งปลูกสร้างได้มันถึงใจกันมากๆ รวมไปถึงงานอาวุธก็มีให้เลือกปรับแต่งกันเยอะจริงๆครับ เป็นเกมที่ดีไซน์ระบบแล้วก็กิมมิคลูกเล่นใส่เอาไว้เพียบ เปิดบริการฟรีด้วยครับ เกมเมอร์สายยิงแหลกแจกกระสุนเนี่ยต้องเข้าไปลองกันดูครับ เกมต่อไป Fortnite หนึ่งในเกม Battle Royale ยอดฮิตครับ ที่ไม่ติดไม่พูดถึงไม่ได้กันอย่างแน่นอน แม้ว่านี่จะเป็นเกมที่เปิดบริการมานานหลายปีแล้ว แต่ด้วยความที่มันทั้งสนุกและก็เล่นเพลินครับทำให้ครองใจเกมเมอร์ทั่วโลกเอาไว้ได้เป็นอย่างดี นอกจากจะเปิดให้เล่นแบบ free to play แล้วครับ จุดเด่นของ Fortnite ที่แอดชอบเนี่ยคือสไตล์งานภาพกราฟิกของเขาเลย ที่ภายในเกมนั้นจะเน้นสีสันโทนจัดจ้านครับสดใส ซึ่งแทบส่วนใหญ่เนี่ยแนวยิงๆครับจะเน้นทำภาพให้สวยสมจริงเสียมากกว่า อีกอย่างหนึ่งเกมนี้เน้น costume แฟชั่นครับ ของตกแต่งนั้นโคตรจะเยอะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยครับ เป็นเสน่ห์ของเกมนี้นั่นคือการสร้างที่กำบังหรือบันไดต่างๆ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการเล่นแล้วก็ความ create กันแบบที่สุดแล้ว ยิงแม่นอย่างเดียวไม่ได้นะสำหรับเกมนี้คุณต้อง create กันเก่งด้วยครับ มากันที่เกม Apex Legends เกม action shooter ครับ สไตล์ Battle Royale นะ ที่จะมาในมุมมอง FPS ผสมการใช้งานของฮีโร่ที่มี skill แตกต่างกันออกไป รวมไปถึงเกมนี้ต้องอาศัยทีมเวิร์กและเทคนิคของคนเล่นเองอีกด้วย ตัวเกมอัดแน่นด้วยงานภาพกราฟิกที่ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็ถือว่าดูดีเอามากๆ อลังการงานสร้างแบบไซไฟล้ำๆครับ เน้นอาวุธชุดเกราะที่มีความไฮเทคครับ สำหรับใครที่ชอบ gameplay เน้นความรวดเร็ว และมีความหลากหลายของตัวละครครับ Apex Legends นั้นนับว่าเป็นตัวเลือกที่น่าจะเข้าไปลองกันดูครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม Call of Duty Warzone ถ้าหากว่านึกถึงเกมที่มีกราฟิกอลังการงานสร้างเป็นเบอร์ต้นๆในยุคนี้ครับ แล้วก็มีคนเล่นออนไลน์จำนวนเยอะเนี่ย Call of Duty ครับ ต้องมาติดอันดับอย่างไม่ต้องสงสัยครับ นี่คือหนึ่งเกม FPS Shooter ที่ดีที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ทั้งระบบการเล่นจัดกันมาแบบโคตรจะเยอะ ระบบปรับแต่งปืน map กว้างๆ และจำนวนคนออนไลน์กันเยอะทั้งวันทั้งคืนครับเป็นเกมที่เปิดให้บริการฟรีนะ ใครที่รักในการบู๊แหลกแจกกระสุนครับ ผมว่าเกมนี้ควรมีติดเครื่องกันไว้อย่างไม่ต้องสงสัย และอีกสิ่งหนึ่งที่ขอเตือนนะครับ พื้นที่ติดตั้งเกมนี้ค่อนข้างเยอะ เพื่อเอาไว้สัก หนึ่งร้อยจิก และตอนนี้ล่าสุดเขามีเวอร์ชันมือถือที่ store ไทยกันแล้วด้วยนะครับสำหรับ Warzone เกมถัดมา Farlight แปดสิบสี่ เกมออนไลน์ shooter TPS ครับ ที่จะมาพร้อมกับกราฟิกแบบ Next Gen ครับ ผสมผสานการเล่นสไตล์ MOBA และก็ Battle Royale เอาไว้ได้อย่างลงตัว ตัวเกมสามารถเล่น Cross Platform ทั้งในคอมแล้วก็มือถือกันได้ ธีมหลักภายในเกมมาแบบล้ำยุคโลกอนาคตอีกแล้ว ตัวละครต่างๆมาในแนวการ์ตูนสีสันสดใสครับ และก็จะมี skill เฉพาะตัว แต่ละตัวคือสวยๆเท่ๆทั้งนั้นนะ ออกแบบมาได้สวยงามลื่นไหลครับ ภาพสวยคมรองรับแบบ โฟร์ เค อาวุธปืนมีให้เลือกปรับแต่งกันเพียบครับ ทีเด็ดมี jetpack เอาไว้ใช้งานกันด้วย โดยใน map เนี่ยก็ยังมีพวกยานพาหนะ และก็อุปกรณ์ล้ำๆอีกมากมายให้เราเลือกใช้งานใช้ประโยชน์กันครับถ้าใครที่อยากได้เกมแนวออนไลน์ครับ ภาพไม่จริงจังเกินไปครับ เล่นออนไลน์กับเพื่อนเยอะเนี่ย เกมนี้เปิดให้เล่นฟรี และก็มีภาษาไทยครับ มาดูกันต่อกับเกม Caliber เกม Tactical TPS ครับ จากผู้สร้างของ World of Tanks นั่นเอง ถือว่าเป็นเกมที่ผสมผสานการเล่นแนวกลยุทธ์ บวกกับเกมยิงปืนเอาไว้ได้อย่างลงตัว จุดเด่นของตัวเกมนี้นั้นครับ คือการเล่นต้องอาศัยทีมเวิร์กในการเล่นแบบขั้นสุดเลย โดยจะเป็นการแบ่งเป็นทีมทีมละ สี่ คน ซึ่งผู้เล่นเองครับทั้ง สี่ คนเนี่ยจะมีหน้าที่คนละแบบครับ ก็จะมี Assault Support Medic แล้วก็ Sniper ครับ หรือ Marksman นั่นเอง โดยตัวเกมนั้นรองรับโหมดการเล่นที่หลากหลาย แต่ละโหมดนั้นดุเดือดมากๆ ที่สำคัญคือต้องสื่อสารกันภายในทีมให้ดีนะ ถึงจะเป็นผู้ชนะได้ครับ ไม่ว่าจะโหมดใดก็ตาม ต้องยอมรับเลยว่าเป็นเกมที่คอนเซปต์น่าสนใจมากๆ แถมยังได้ทีมงานของ World of Tanks มาดูแลแบบนี้ครับ สบายใจได้เลยว่าเป็นเกมที่คุณภาพคับแก้วแน่นอนครับ มากันที่เกม World War ทรี เกมออนไลน์ที่จะมาในธีมของสงครามโลกครั้งที่ สาม ครับ รูปแบบ gameplay เนี่ยจะมาในแนว shooter ธีมสงครามนั่นแหละครับ ในส่วนของมุมมองการเล่นเป็นแบบ FPS เลยนะที่เล่นง่ายควบคุมง่ายครับ ฉากบรรยากาศของเขาถือว่ามาเติมเต็มอรรถรสในการเล่นได้สุดยอดอีกเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ แผนที่ของเขามาแบบสเกลใหญ่เบิ่มครับ ส่วนใครที่เป็นสายแต่งปืนเขาก็มีฟังก์ชันที่มาเอาใจตรงนี้อยู่เหมือนกัน อาวุธยุทโธปกรณ์ครับถือว่าค่อนข้างครบมือ ใครที่ชอบเกมแบบสงครามยุคใหม่นะ เกมนี้เปิดให้เล่นฟรีกันแล้วสามารถไปลองกันดูได้ครับ Halo Infinite เกม FPS ระดับ Triple A ครับ ที่เปิดให้เล่นฟรีในโหมดของออนไลน์ Multiplayer นะ ซึ่งจะให้เกมเมอร์เข้าไปสาดกระสุนยิงกันกระจายครับ ด้วยอาวุธปืนเท่ๆล้ำๆภายในเกมนี้ ตัวเกมของเขาเนี่ยจะมาโหมดการเล่นที่หลากหลายเลย ใครชอบสไตล์ไหนก็เลือกโหมดกันได้ตามความชอบ สเกลของแผนที่สำหรับตัวเกมนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างพอดีครับ ไม่ใหญ่หรือไม่เล็กจนเกินไป ทางด้านงานของการตกแต่งนั้นเน้นไปที่ความเสริมหล่อเท่านั้นครับ ไม่มีผลต่อการเล่น ทำให้เรานั้นสามารถ Mix and Match ไอเทมของเราได้ค่อนข้างฟรีสไตล์มากๆครับสำหรับตัวเกมนี้ มาดูกันต่อกับเกม Counter Strike ทู เกมภาคต่อของเกมยิงในตำนานจาก Counter Strike นั่นเองครับ โดยตัวเกมนั้นยังคงรูปแบบการเล่นที่เป็นเกม Tactical Shooter ห้า วี ห้า ครับสะบัดเมาส์ยิงหัวกันเหมือนเดิมนะ เพิ่มเติมคือมีการปรับปรุงระบบต่างๆในการเล่นแบบยกเครื่องกันใหม่ทั้งหมดครับ ที่ระบบของเขานั้นดูดีและทันสมัย รวมถึงงานภาพกราฟิกแสงเงาก็ดูสมจริงมากกว่าเดิมครับ เกมนี้ต้องยอมรับเลยว่าคนเล่นนั้นเยอะเป็นเบอร์ต้นๆของโลกเลย ฉะนั้นเวลาเข้าไปออนไลน์เนี่ยไม่ต้องห่วงนะว่าจะไม่มีเพื่อนเล่นครับ การันตีว่าคนเล่นเยอะกันอย่างแน่นอนครับ มาดูกันต่อกับเกม Rogue Company อีกหนึ่งเกมฟรีครับที่ไม่เล่นไม่ได้แล้วนะ นี่คือเกม shooter ครับที่จะให้เราแบ่งทีมต่อสู้กัน โดยตัวเกมนี้ต้องอาศัยทั้งทักษะการวางตำแหน่งภายในทีม และก็ความสามัคคีร่วมมือกับเพื่อนของเราครับ ซึ่งตัวเกมของเขาเป็นมุมมองแบบ TPS นะ ระบบ gameplay เนี่ยคือแต่ละทีมต้องสลับการบุกและก็ป้องกันในแต่ละรอบครับ ซึ่งการเล่นของเขาเนี่ยจะเน้นไปที่ความแม่นยำระยะการยิง บวกกับฝีมือของ player เองครับแถมยังมีอาวุธล้ำๆนะให้ได้ใช้งานกัน ซึ่งอาวุธเหล่านี้จะเป็นตัวช่วยในการพลิกสถานการณ์กันได้ด้วย เกมนี้เน้นยิงแหละครับ สเปคเบาๆไม่หนักเครื่อง ใครมีเพื่อนรู้ใจเนี่ยการันตีว่ามันกันได้เลยครับ The Cycle Frontier เกม action shooting มุมมอง FPS ที่ผสมผสานการเล่นแบบเข้ากันในแนวของ พี วี พี และก็ พี วี อี ครับ ที่มีศัตรูไม่ได้มีเพียงแค่หนึ่งเดียวนะ แน่นอนว่าตัวเกมดังกล่าวครับ เปิดให้บริการในรูปแบบของ Free to Play สำหรับ The Cycle Frontier นั้นเป้าหมายคือทำภารกิจให้สำเร็จบนดาวเคราะห์ที่รกร้างนะ ในขณะที่ต้องปกป้องชีวิตของตนเองจากสิ่งมีชีวิตบนต่างดาวแห่งนี้ด้วย เอาง่ายๆครับ มันก็คือเกมยิงเอเลี่ยนนะครับ บวกกับการเล่นแบบ พี วี พี เกมนี้ยิ่งบันเทิงเริงใจสาย hardcore กันอย่างแน่นอน เนื่องจากเป้าหมายในการชนะนั้นเราต้องทำภารกิจอย่างการเก็บแร่ตามสังหาร monster เพื่อรับเงิน แล้วก็เอามาซื้ออาวุธครับ แล้วก็ขึ้นยานหนีออกจากดาวให้สำเร็จ แถมยังมีผู้เล่นที่ต้องร่วมมือกันหรือจะไล่ฆ่ากันก็แล้วแต่เลยนะ โดยตัวเกมนี้เปิดให้เล่นกันฟรีๆครับ โหลดได้ที่ Steam นะ ใครสนใจครับ ชวนเพื่อนเข้าตี้แล้วไปมันกันดูได้เลยครับ เกมต่อไป Destiny ทู เกมแนว shooting ครับ บวกกับการผจญภัยในต่างดาวครับ ซึ่งเกมนี้บ้านเราอาจจะไม่ฮิตสักเท่าไหร่นะ แต่ทว่านี่นับว่าเป็นอีกหนึ่งเกมครับ ที่มีงานภาพกราฟิกอลังการงานสร้างรายละเอียด detail นั้นสูงมากๆครับ โดยจุดเด่นเกมนี้ครับ อยู่ที่ระบบ gameplay ที่เน้นรูปแบบการเล่นแบบ co-op ครับกับเพื่อนๆกันได้ หรือจะเป็นการออนไลน์กับคนอื่นก็ได้เหมือนกัน มีให้ช่วยกันทำ quest มีระบบ พี วี พี ให้ประลองฝีมือกันได้ครับภายในเกมนี้ครับจะเป็นธีมแบบต่างดาวล้วนๆเลยนะไฮเทคแบบสุดๆครับถ้าคุณอยากได้เกมฟรีมีคุณภาพกราฟิกแบบแจ่มๆเกมนี้แนะนำไปเลยครับ Jester Line เกม FPS Multiplayer ครับที่เรียกได้ว่าดึงของดีจากหลายๆเกมมาไว้ภายในเกมเดียว เกมนี้ครับมีตัวละครมากถึง แปด ตัวและอาวุธกว่า ยี่สิบห้า แบบให้เราได้เลือกใช้ หลักๆจะเน้นไปที่การเล่นแบบ พี วี พี ครับ หรือใครที่อยากจะเล่น พี วี อี ก็ทำได้เช่นเดียวกัน อีกทั้งยังสามารถ co-op กับเพื่อนมาตะลุยด่านไปด้วยกันได้อีกด้วยนะ ทางด้านของ gameplay เนี่ยดุเดือดเร้าใจไม่แพ้กับเกมอื่นๆครับ ตอนนี้ตัวเกมยังอยู่ในช่วงของทดลองเล่นครับ ที่ยังไม่ใช่เวอร์ชันเต็มซะเดียว โหมดการเล่นอาจจะยังไม่เยอะครับ แต่ถ้ากำลังมองหาเกมยิงเพลินๆหรืออยากได้อะไรแปลกใหม่ ตัวเกมนี้ถือว่าเอาอยู่ครับ ต่อกันด้วยเกม Overwatch ทู อีกหนึ่งเกม FPS ชื่อดังครับ ภาคใหม่นะ ที่เรียกได้ว่าหวนคืนฟอร์มกันอีกแล้วครับ โดยในภาคนี้เขาก็ทำมาในรูปแบบของ Free to Play เต็มรูปแบบ ส่วน gameplay หลักๆนั้นยังคงเดิมนะ คือจะมาสไตล์ของ Hero Shooter เลือกฮีโร่เน้นใช้ skill แล้วก็ทีมเวิร์กที่ต้องใช้ความเข้าใจในการเล่นพอสมควร เป็นเกมที่เคยบูมมากๆครับในยุค e-sport รุ่งเรือง แต่ตอนนี้ก็ถือได้ว่ากระแสก็ค่อนข้างเพลาลงมาพอสมควรครับโดยรวมยังถือว่างานดีอยู่ครับ กราฟิกภาพค่อนข้างสวย ปี สองพันยี่สิบสี่ แบบนี้คนก็ยังเล่นกันเยอะอยู่ครับ เกมต่อไป PUBG สุดยอดเกม shooter ครับที่ตอนนี้เปิดให้เล่นฟรีกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะ และนี่คือเกมต้นฉบับของเกมแนวโดดร่มสไตล์ Battle Royale นั่นเอง แต่ใครที่ดูคลิปนี้กันอยู่เนี่ยผมเชื่อว่ารู้จัก PUBG กันอย่างแน่นอนครับ สมัยก่อนเนี่ยต้องซื้อก่อนเล่นนะ ถึงจะสามารถเข้าไปเล่นกันได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ครับเปิดฟรีครับเล่นกันง่ายสบายขึ้นเยอะ ทางด้านของงานกราฟิกแล้วก็ detail รายละเอียดต่างๆภายในเกมก็จัดกันมาแบบครบเลยสมจริงมากๆครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งสุดยอดเกมฮิตครับที่มีคนเล่นเยอะตลอดทั้งวันครับ Quake Champion นับว่าเป็นเกมออนไลน์ shooting multiplayer ครับที่มาในมุมมองกล้อง เอ พี เอส สำหรับตัวเกมนี้เน้นไปที่ความดุเดือดเลือดสาดให้อารมณ์ประมาณเกม Doom ยังไงอย่างนั้นเลยก็ว่าได้เราเนี่ยจะได้เลือกตัวละครครับออกต่อสู้กันแบบเดือดทั้งมนุษย์เอเลี่ยนและก็ทหารรับจ้างต่างดาวครับมีทั้ง skill และความสามารถที่แตกต่างออกไปอีกทั้งเกมนี้ยังมีโหมดการเล่นให้เลือกหลายแบบรวมไปถึงแผนที่ที่ดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆทั้งจุด warp จุดโดดครับที่เพิ่มความได้เปรียบในการเล่นบอกได้เลยว่าไม่ได้มีแค่ถือปืนยิงกันอย่างเดียวเพราะว่าความแม่นนั้นอาจจะไม่พอคุณจะต้องเร็วว่องไวและรู้มุมยิงถึงสามารถสร้างความได้เปรียบกันได้เป็นเกมฟรีเน้นคุณภาพครับถ้าอยากได้เกมแบบยิงโหดๆมันๆแบบไม่แคร์อะไรแล้วก็ตัวเกมนี้ถือว่าต้องลองเท่านั้นครับ มาต่อกันด้วยเกม VALORANT เกม เอ พี เอส ตัวเก่งยอดฮิตชื่อดังจากค่าย Riot อีกหนึ่งเกมครับ ซึ่งค่ายนี้เกมดีเพียบนะ ทั้งพวก Teamfight Tactics League of Legends ก็พูดถึงกันมาแล้วสำหรับ VALORANT นะครับ เราจะต้องใช้ทั้งฝีมือและก็ทีมเวิร์กพอตัวในการเล่น ในเกมเราต้องเลือก agent ครับ หรือตัวละครผสมกับการเล่นเชิงกลยุทธ์ จุดเด่นของเกมครับคือระบบความสามารถและรูปแบบการใช้งานตัวละคร เพราะว่าแต่ละตัวนั้นจะมีรูปแบบการเล่นที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ที่จะส่งผลต่อการแพ้ชนะภายในเกมเลยก็ว่าได้ เกมนี้เล่นเพลินใช้ได้ครับ เล่นกับเพื่อนนั้นโคตรจะมัน แถมใครที่คอมไม่แรงเนี่ยก็สามารถเล่นกันได้แบบลื่นๆแล้ว ที่สำคัญตัวเกมรองรับภาษาไทยกันมาให้ครับ ใครที่ชื่นชอบแบบแนว เอ พี เอส Shooter ยิงแหลกแจกกระสุนนะ คนออนไลน์เล่นเยอะๆเนี่ยเกมนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เกมถัดมา Warframe เกมแอคชั่น ทรี ดี Sci-Fi Multiplayer ครับจาก Digital Extreme นั่นเองสำหรับเกมนี้จะมาในธีมแบบยุคแห่งอนาคตครับ ถึงแม้ว่าตัวเกมนั้นถูกปล่อยออกมานานมากแล้ว จนถึงทุกวันนี้ครับความอลังการงานสร้างและระบบการเล่นยังกินใจใครหลายคนเลย โดยเนื้อหา gameplay ที่หลากหลาย บวกกับสามารถเข้าไปเล่นกันได้แบบฟรีๆเนี่ยทำให้ Warframe ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันนั้นยังมีผู้เล่นหน้าใหม่ครับกระโดดเข้าสู่เกมนี้อย่างไม่ขาดสาย เอกลักษณ์ของ Warframe เลยครับที่เด่นๆคือตัวละครเหล่านินจาไซเบอร์เลยครับที่จะมาพร้อมกับอาวุธโคตรโหดโคตรเท่ส่วนระบบการเล่นเนี่ยเป็นแบบ free to play ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไอเทมต่างๆสามารถเก็บจากในเกมกันได้เกมนี้ไม่ใช่แค่ใส่ไอเทมแล้วเทพขึ้นเท่านั้นนะแต่ว่าฝีมือแล้วก็ skill play ของคนเล่นเองต่างหากครับที่สำคัญกว่าเป็นเกมแบบแฟร์ๆครับสายฟรีสายขยันนั้นอยู่ได้แบบยาวๆและตอนนี้ก็ลงเวอร์ชัน mobile กันแล้วด้วยครับ ต่อกันที่เกม Paladins เกม MOBA ครับที่จะมาในมุมมอง FPS ครับถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่เปิดหลายปีและผมนี่ชอบมากๆจริงภายในเกมเขามีระบบการเล่นที่น่าสนใจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวละคร skill การต่อสู้ไปจนถึงอุปกรณ์และอาวุธต่างๆที่มีให้เลือกเล่นกันเยอะจริงๆครับเสน่ห์ของตัวเกมนี้คือผู้เล่นแต่ละฝ่ายเนี่ยสามารถวางแผนการเล่นและพลิกแพลงแก้เกมตามสถานการณ์ได้อยู่ตลอดเวลานอกจากนี้ครับยังมีไอเทมและก็ skill ไว้แก้ทางกันในทุกตัวการเล่นเชิงรุกหรือเน้นตั้งรับก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ตามแผนของเรากันได้เลยครับถือว่าสุดยอดจริงๆในตรงนี้งานนี้ครับสายฟรีอยู่ได้ครับเล่นสนุกใครที่เน้นเล่นเกมฟรีๆนะเล่นยาวๆแนะนำไปลองเกมนี้อีกหนึ่งเกมครับ ปิดท้ายกันด้วยเกม Team Fortress ทู เกม Multiplayer เอ พี เอส สุดโด่งดังครับจาก Valve Corporation นั่นเองครับเกมนี้เปิดให้กี่ปีแล้วไม่รู้นะรู้แต่ว่านานมากๆครับดูจากภาพเนี่ยก็น่าจะเดากันออกว่าเป็นเกมที่ภาพเก่าจริงเห็นเก่าๆแบบนี้ครับแต่ถ้าว่าคนเล่นนั้นอย่างเยอะโดยจุดเด่นของตัวเกมอยู่ที่ระบบของ gameplay ที่เรียบง่ายไม่ซับซ้อนครับมาพร้อมกับโหมดเกมต่างๆที่สามารถสนุกสนานกันได้หลากหลายรูปแบบผู้เล่นสามารถเลือกคลาสของตัวละครซึ่งแต่ละคลาสเนี่ยก็จะมีอาวุธที่แตกต่างออกไปครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่วัดกันด้วยฝีมือไหวพริบความร่วมมือและก็ความอดทนกันเป็นหลักครับกราฟิกเน้นแบบเรียบง่ายเลยคอมพิวเตอร์ยุคนี้ไม่น่าจะมีปัญหาครับเล่นกันได้แบบลื่นๆแน่นอนเห็นภาพเก่าๆแบบนี้ครับไม่แน่จริงเนี่ยอยู่ไม่ได้มาถึงปัจจุบันนี้กันอย่างแน่นอนละครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเกมฟรีสไตล์ shooter นะรายชื่อเกมจะใส่เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ครับใครอยากได้เกมแนวไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยล่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ